สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสองสูตรเทียบชน หลักสิบบนนะครับชุดที่สองนะครับที่จะลงให้ดูนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับที่ลงไว้งวดที่แล้วสูตรนี้ ลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับกับ อีกหนึ่งสูตรนะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับ เลขแปด ไม่มานะครับในหลักสิบบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสองนะครับ เดี๋ยววันนี้มีสูตรใหม่นะครับมาเทียบชนให้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับสถิติที่เข้ามาจากงวดที่ออกเก้าสิบ งวดแรกนี้จะชนกันที่ตัวเดียวนะครับเลขเก้านะครับหลักสิบบนนะครับตัวที่เข้ามานะครับเลขเก้า งวดต่อมานี้ชนกันเก้ากับสองนะครับออกเก้าเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาก็คือเลขเก้า ชนกันห้ากับแปดนะครับออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับหลักสิบนะครับคือเลขห้า ชนกันสี่กับเจ็ดนะครับออกห้าสี่สี่ หลักสิบบนนะครับเลขสี่ ชนกันสี่กับเจ็ดนะครับออกเก้าเจ็ดเก้า เลขเจ็ดนะครับหลักสิบบน ชนกันห้ากับหกนะครับออกศูนย์หกสาม เลขหกนะครับตัวที่เข้ามา ชนกันเจ็ดศูนย์เก้านะครับคนนี้สามตัว กับรางวัลที่ออกสามเก้าห้าตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า ชนกันศูนย์กับหนึ่งนะครับออกหกศูนย์สาม ตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับ กับผลรางวัลที่ออก หก สอง หกนะครับหลักสิบ บนนะครับคือเลขสอง อันนี้เป็นอดีตนะครับสถิติที่ผ่านมานะครับของทั้งสองสูตรเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ตามนี้นะครับ ของงวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับชนกันกับอีกหนึ่งสูตรที่เลขแปดนะครับแต่ผิดนะครับผลรางวัลที่ออกหก สอง หก ตัวที่เข้ามาคือเลขสองนะครับสูตรที่เข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับสูตรไหนผิดเราก็พักไป ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับบวกกันสามตำแหน่งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองก็คือเลขห้า ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด แล้วก็ร้อยท้ายครั้งที่สองนะครับเลขสาม บวกกันแล้วได้สิบห้า ตัวแรกเพิ่มสามนะครับเป็นแปด แปดเพิ่มสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเพิ่มสามเป็นสิบสี่นะครับเอาตัวท้ายนะครับ ส่วนตัวนี้ให้เพิ่มหกนะครับบวกหกนะครับ ตัวนี้บวกหก สี่บวกหกเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ หนึ่ง เมษายนหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรใหม่นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับสถิติเข้ามาก่อนสองงวดนะครับ จริงๆก็เป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วงวดที่แล้วไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าถ้าลงงวดแรกผมก็จะบอกว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ สถิติคร่าวๆนะครับจากงวดที่ออกสี่ สี่ หกนะครับ คร่าวๆนะครับงวดแรกเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ได้เลขห้าตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับสูตรนี้สี่ตัวห้า สี่ หก เจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ สี่ หกตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ หลักร้อยบนโทษทีหลักสิบบนนะครับ วัดต่อมานะครับสี่ สาม ห้า หกนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขห้านะครับหลักสิบบน แปด เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับเก้า เก้า ศูนย์ผลรางวัลที่ออกนะครับหลักสิบคือเลขเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่งสองนะครับออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเลขเก้านะครับเข้ามา หกห้าเจ็ดแปดนะครับออกเจ็ดห้าเจ็ด หลักสิบบนนะครับเลขห้า ห้าสี่หกเจ็ดนะครับกับรางวัลที่ออกห้าสี่สี่ หลักสิบบนนะครับเลขสี่ ห้าสี่หกเจ็ดนะครับออกเก้าเจ็ดเก้า สี่สามห้าหกนะครับออกศูนย์หกสาม แปดเจ็ดเก้าศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกสามเก้าห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า เก้าแปดศูนย์หนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์สามตัวที่เข้ามาคือ เลขศูนย์ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดนะครับบวกศูนย์บวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะครับตัวแรกลบนะครับสิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือสิบนะครับสิบบวกสอง ได้เลขสองนะครับเอาตัวท้ายแล้วก็สองบวกหนึ่งได้เลขสาม กับผลรางวัลที่ออกหกสองหกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสองนะครับหลักสิบบน อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตที่ผ่านมานะครับ ของงวดนี้นะครับ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้า ได้เลขห้า ตัวแรกลบหนึ่งนะครับ เหลือสี่ สี่บวกสอง ได้หก หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ดนะครับ ห้าสี่หกเจ็ด หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับตัวแรกก็จะเป็นหลักแสน บวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตรนะครับงวดนี้ ระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับ ตัวที่ชนนะครับ เลขห้า เลขสี่ เลขหกเลขเจ็ดไม่มีนะครับชนกันอยู่สองตัวนะครับ ชนกัน ที่เลขสี่นะครับและก็เลขห้า หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับชนกันสองตัวนะครับงวดนี้ สี่กับห้านะครับท่านผู้ชมก็ลองไป วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับสถิติที่ผ่านมาก็ ถือว่าโอเคนะครับเก้างวดนะครับที่เข้ามานะครับ แต่ก็เป็นอดีตไปนะครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ